กลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการน้องเน่งน้องแกละนะคะช่วงนี้เช่นเคยก็อยู่กับอุและก็พี่ส้นด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็รู้จักกับพี่สนพอประมาณ พื้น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 เดี๋ยวเราจะรู้จักให้มากกว่านี้นะคะลึกมากกว่านี้นะคะแล้วก็รับรองว่าคุณจะต้องหลงรักผู้ชายคนนี้อย่างแน่นอนนี่
<laughs> ครับขอบคุณครับน้องอุน้องอุ
พูดถูกไหมพูดถูกไหมคะ ไม่ปฏิเสธด้วยนะคะเอาล่ะเมื่อกี้ได้ฟังกันแล้วว่าเป็นคนกระบี่คนใต้คนกระบี่คนอำเภออะไรคะ
<laughs> ครับคนกระบี่ครับ คนเกาะลันตาครับ
เกาะลันตาโอ้โหได้ยินบ่อยนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่าคนไปเที่ยวกันเยอะมาก
เกาะลันตาใช่ครับ ครับเป็นที่สงบนะครับแล้วก็ประชาชนแล้วก็จะต้อนรับนักท่องเที่ยวดีมากครับที่นี่ครับผม
สงบนะคะ นะคะเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะแล้วก็ในยามแบบว่างๆก็สามารถเดินทางไปเที่ยวกันได้ที่นี่ถามนิดนึงว่ากระบี่เนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรที่น่าสนใจบ้างอยากให้แบบนำเสนอ
น่ารัก ครับ ครับผม
present กับแฟนๆรายการ
ก็มีอ่าวนางครับ
ค่ะ
อ่าวนางด้วยอ่าวนางก็สวยนะครับเราสามารถจะเดินทางจากเกาะเนี่ยไปอีกภูเขาอีกเกาะหนึ่งได้นะครับเวลาน้ำลง
เอานาง ค่ะ อ๋อจริงเหรอ อ๋อ
นะครับซึ่งเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวดีอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ไปสัมผัสเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าไปไม่ถึงกระบี่นะ
ไปกระบี่ถ้าไม่ไปอ่าวนางเนี่ยจำไว้เลยนะคะคุณผู้ชมแสดงว่าไปไม่ถึงกระบี่เพราะฉะนั้นใครที่มีโอกาสนะคะก็จะต้องเดินทางไปที่นี่ให้ได้แล้วนอกจากอ่าวนางมีที่ไหนอีกไหมคะ
<laughs> อืม ใช่อ่าวนาง สุสาน
หอย
หอยอ่า
ค่อยไปสุสานหอยชอบมากๆเลยนะคะเพราะว่าหอยใหญ่
เออ ครับ <laughs> ใช่
<laughs> จริงๆจริงๆเคยไปอยู่แล้วก็ไปถ่ายรูปตั้งแต่แบบเด็กๆเลยจำขึ้นใจเพราะว่าเป็นสุสานหอยที่ขึ้นชื่อมากๆเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะคะที่ใครที่ไปกระบี่ก็จะต้องไปที่นี่ไปถ่ายรูปไปเก็บภาพนะคะความทรงจำดีๆแล้วทีนี้ต้องถามนิดนึงว่าคนที่นั่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วแบบทะเลเยอะ
ครับ ครับสุสานหอยครับ แค่ใช่ครับต้องไปที่นี่ ครับผม ทะเลเยอะ
ไทยเนี่ยอาชีพส่วนใหญ่ต้องเป็นประมงจริงหรือเปล่า
ครับ มีสองอาชีพ
ค่ะ
ทำสวนกับประมง
อ๋อคนใต้เนี่ยคือส่วนใหญ่พื้นที่ก็จะติดกับทะเลกับอีกอันหนึ่งก็คือสวนยาง
ใช่ ส่วนยางพารานี่แหละครับผม
เคยกรีดยางไหมอะ
กรีดแล้วครับ
โอ้เป็นพื้นมั้งอะ
คนใต้กรีดยางไม่เป็นกันรับบ้านไม่ได้เลย <laughs> เนี่ยน้องอู้ต้องไปฝึกด้วยนะ
เอาตายแล้วลุกไม่ได้แล้วกรีดไม่เป็น <laughs> อย่างนี้รู้แล้วเดี๋ยวโอกาสว่างๆจะให้พี่สนอำพันธ์เนี่ยสอน
เออน่ายินดีครับยินดีเลยน้องอูยินดีเลยนะแฟนรายการนุ่งนิ่งนุ่งแกะจะไปตัดยางกับผมไหม
ถึงคราวนั้นจัดให้เลย นะคะ อ๋อ ได้เลยเดี๋ยวต้องมีสักวันหนึ่งนะคะที่แบบว่าทางโปรดิวเซอร์จัดให้เดี๋ยวเราจะไปดินะคะทีนี้มาพูดถึงชื่อนิดนึงส้นอำพันธ์หลายคนอาจจะสงสัยว่าสนอำพันธ์เนี่ยแปลว่าอะไรมีที่มายังไงเป็นชื่อจริงหรือเปล่า
<laughs> ครับ ครับ สนชื่อเล่นครับ
ค่ะค่ะ
สนนี่เป็นชื่อเล่นของผมนะครับแล้วก็อำพันเนี่ยเป็นชื่อวงที่เราตั้งขึ้นมา
ค่ะ อ๋อ
ครับอำพันเนี่ยตอนนั้นผมเป็นคนตั้งเองนะครับผมพอดีผมเรียนศิลปะด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็เพื่อนก็จะให้ตัดสินใจเรื่องพวก create ต่างๆนะครับ
ค่ะ
อำพันเนี่ยที่มาของอำพันก็คือว่าเป็นอัญมณีสีเหลืองๆน้องอุ๊ก็ใส่อยู่นะเนี่ย
อ๋อค่ะ
นี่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 เนี่ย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 สีเหลืองเนี่ยเนี่ย
ใช่แอบมีอันนิดนึงสีเหลือง
นะครับเป็นอัญมณีชนิดหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นจากยางไม้นะ
ม ค่ะ อ๋อจริงเหรอคะ
ยางไม้ครับยางไม้จะต้องสะสมหลาย
มานานหลายปีหลายพันปีเลย
หลายพันปีครับ ถึงจะได้เป็นอัญมณี
ก็เลยกลายเป็นพี่ศล อำพันธ์เหมือนกับ
อำพัน
ความสามารถที่สะสมมาตั้งแต่แบบสมัยเยาว์วัยสมัยละอ่อนนี่นะคะจนกระทั่งทุกวันนี้นะคะในช่วงวัยเด็กเนี่ยพ่อแม่
<laughs> ดนตรี <laughs> ครับ
เลี้ยงดูมาแบบยังไงคะ
ถือว่าผมเป็นลูกคนที่สามนะครับ
อืม
ผมจะมีพี่ชายพี่ชายเนี่ยเป็นคนที่
ค่ะ
ส่งแม่จะผลักดันให้เรียน
อ๋อ
สูงๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนผมนี่ทำงานส่วนใหญ่
อื
ทำงานส่วนใหญ่จะ
ม
ตัดยางเสร็จก็ต้องไปทำงานก่อสร้าง
ค่ะ
โอ้ยชีวิตถ้าเล่าแล้วมันลำบากนะเนาะครับเพราะว่า บ้านเนี่ย มีเงินอยู่เท่านี้ต้องส่งพี่คนเดียว
โอ้โห
นะครับต้องส่งพี่ให้เรียนสูงๆให้ได้
ค่ะ
แล้วก็ผมก็ต้องรับไม่ว่าจะเสื้อผ้ากระเป๋าก็ต้องเอามาจากพี่มา
ก็ รับจากพี่ ไม่อยากจะบอกว่าเป็นเหมือนกันคือจริงๆอ่ะเป็นลูกคนโตแล้วน้องสาวเนี่ยแทบจะไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือแบบว่ารับต่อจากพี่สาว
<laughs> ครับ ครับ รับต่อไปซึ่งก็คิดว่าน้องๆหลายๆคนก็คงจะเจอเรื่องราวแบบเดียวกันนะครับ
ค่ะ ใช
แล้วก็พยายามอย่าท้อด้วยนะครับผมจะบอกอะไรให้อย่างนะครับว่าเป็นเกร็ดนิดนึงว่า
่ อืมเหมือนกับ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่สอนเลยนะแต่ว่านี่เป็นชีวิตว่า
ค่ะค่ะ
ยิ่งเราลำบากนะครับเราก็ยิ่งอดทน
ใช่
ยิ่งเราได้ทำงานมากเราก็จะยิ่งมีความรู้เยอะ
ค่ะ
มีความรู้เยอะบางคนคนนู้นใช้ทำนี่ ไม่ทำบ้างอะไรบ้าง พอนานๆเข้าเราจะทำอะไรไม่เป็น
อืมใช
นะครับซึ่ง่เราเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายนะครับก็ต้องดูแลวันหนึ่งเราก็ต้องดูแลผู้หญิงได้
ใช่แล้ว
คือถึงผมจะไม่หล่อก็จริงนะครับแต่ว่ายอมตายแทนเธอได้อะ
นี่ คำคมมากๆนะคะก็คืออย่างที่พี่สนบอกว่าจริงๆแล้วนะคะอดีตที่ผ่านมากับการที่แบบเหนื่อยลำบากถ้าวันหนึ่งเราประสบความสำเร็จเราจะยิ้มได้
<laughs> ใช่ครับ
แล้วเราจะรู้สึกว่าภูมิใจแล้วนะที่เราเคยเหนื่อยมาแล้วจะถือว่าอุปสรรคต่างๆที่เราเจอเนี่ยนะคะบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆมันง่ายแค่นี้เองเพราะว่าหนักๆฉันก็เจอมาแล้ว
ครับ ใช่ใช่โอ้น้องอุ๊เข้าใจมากเลยนะโอ้โหน้องอุ๊ก็เคยเจอใช่ไหม
นะคะก็ถือว่า เพราะว่า ไม่ ค่อยต่างจากพี่สนสักเท่าไหร่นะคะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะกับชีวิตค่ะนั่นก็คือชีวิตในวัยเด็กแต่ทีนี้ถามนิดนึงว่าพี่คนโตเรียนแล้วพี่สนมีโอกาสได้เรียนหนังสือไหมเอ่ย
เอาไม่เคยต่างกันครับ อืม ผมก็เรียนครับแต่ว่าพอหลังๆผมก็กู้เรียนนะครับ
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าตอนนั้นบอกนิดนึงก็คือพ่อแม่ตอนนั้น
ค่ะ
ไม่อยากให้ผมเรียนแล้วก็ให้ทำงานก่อสร้าง พ่อเนี่ย
อืม
พ่อจะเป็นคนรับเหมาก่อสร้างผมก็จะช่วยพ่อดับอิฐขนอิฐขนปูนอะไรแบบนั้นแหละครับผม
ค่ะ อืมค่ะ
ก็วันหนึ่งผมก็รักศิลปะมากผมก็ชอบศิลปะผมก็ทำไงดีเนาะจะได้ เรียนเหมือนคนอื่น
ค่ะ
นะครับวาดรูปเป็นทำไงได้ผมชอบวาดรูปครับ ก็เลยหนีไปสอบ
โอ้
ครับตอนนั้นผม พ่อแม่เนี่ยให้ผมไปเรียนโรงเรียนประจำก่อนที่สตูล
ค่ะ อืม
เสร็จผมก็จบจากสตูลมาผมก็มาเรียนที่นครศรีธรรมราชอีก
ค่ะ
จบจากนครศรีธรรมราชก็ มาเข้า
ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช
อ๋อค่ะ
ผมก็แอบไปสอบเข้าตอนนั้นพ่อแม่ไม่ให้เรียนเลยครับ
แต่ก็ยังเป็นความแบบมุ่งมั่นเนอะว่าชีวิตหนึ่งเราก็อยากจะแบบเรียนหนังสือ
<laughs> ครับ จบม.6 มาพ่อแม่ก็จะไม่ให้เรียนแล้วให้กลับบ้านผมก็เลยไปแอบสอบ
ค่ะ ค่ะ อ๋อดีนะที่มีความแบบว่า เหมือนจะดื้อนะแต่ว่าดื้อในทางที่ดีอะนะคะ
<laughs> ครับ ครับ อาจารย์บอกว่า ไปสอบครั้งแรกผมก็มีดินสออีอยู่เล่มหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็สีผมก็ยืมของเพื่อน
อื
<laughs> สีผมก็ยืมของเพื่อน
อันนี้คือไปสอบเกี่ยวกับศิลปะ
ใช่ครับสอบศิลปะ
อ๋อค่ะ
คือข้อเขียนเนี่ยผมสอบได้อยู่แล้วแล้วก็ทีนี้มีภาคปฏิบัติผมก็ไปนั่งวาดรูปอาจารย์ก็จะให้วาดมือตัวเอง
ค่ะ
ครับซึ่ง ผมตอนที่ผมก่อนที่จะไปสอบผมก็ซ้อมอยู่ประจำอยู่แล้วดินสออีเล่มหนึ่งแล้วก็กระดาษ
ค่ะ
แล้วพอปัญหาก็คือว่าพอเขาให้วาดเป็นสี
อืมค่ะ
นะครับผมก็ไม่มีสีโชคดีที่มีเพื่อนที่ไปด้วยกัน <laughs> ครับ
มีเพื่อนขอยืมนิดนึงอะไรอย่างงี้ นะคะแต่ว่าสุดท้ายได้ไหมคะสอบได้โอ้โห
โชคดี ได้ครับผมสอบได้ที่7นะครับ
ดีใจดีใจแทนนะคะแล้วทีนี้เริ่มจากการเล่นกีตาร์แล้วมาเริ่มรู้ตัวตัวเองเนี่ยร้องเพลงเพราะร้องเพลงเป็นเมื่อไหร่คะ
<laughs> ตอนนั้นผมสอบได้ จริงๆแล้วตั้งแต่วัยเด็กแล้วผมน้าผมจะสอนสยามกุลการผมจะแอบเล่นกีตาร์น้าอยู่ตลอด
ค่ะ อ๋อ
น้าจะสอนกุลการก็บ้านผมกับบ้านน้าก็ใกล้กันแล้วทีนี้ผมก็แอบไปฝึกกีตาร์ไฟฟ้าเขาเพราะว่ากีตาร์ไฟฟ้าจะจับง่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็เริ่มฝึกมา พอเราฝึกตั้งแต่นั้นมาเราก็เล่นดนตรีมาเรื่อยๆจน เราเริ่มรู้สึกว่าเราขาดดนตรีไม่ได้
ค่ะ
ช่วงเข้ามหาวิทยาลัย
อืมก็คือดนตรีเข้ามามีส่วนสำคัญในชีวิตคือจริงๆแล้วชีวิตคนเราเนี่ยนะขาดไม่ได้นะกับดนตรี
ครับ ครับ ค่ะใช่
เพราะว่าทุกวันเนี่ยเราอาจจะต้องทำงานเรียนหนังสือพบเจอเรื่องมันเครียดแต่เกิดได้ดนตรีได้เสียงเพลงเนี่ยค่ะทำให้เราแบบสบายใจขึ้น
อืม น้องน้องอุ๊สักเพลงไหมครับ
ไม่ได้นะสิคะรู้ละอีกอย่างหนึ่งนอกจากพาไปกรีดยางเดี๋ยวให้สอนกีตาร์จริงๆนะผู้หญิงเล่นกีตาร์เป็นนี่แบบโอ้โหเท่มากอะแต่
<laughs> เอาสักเพลงไหม <laughs> เท่ เท่
มันอยู่ในความคิดค่ะยังทำไม่ได้เดี๋ยวรู้แล้วว่าครูเป็นใครคนนี้นี่เองศล อำพันธ์นะคะเอาล่ะทีนี้นะคะมาถามนิดนึงว่าตอนที่ชีวิตแรงตายมั้งว่า
แรงได้
<laughs> ลืมแรงตายเลยนะคะทีนี้ตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ
ครับ
ร้องเพลงเล่นดนตรีพ่อแม่สนับสนุนไหมคะครอบครัวมีการสนับสนุนไหม
อ๋อไม่มีเลยจริงๆแล้วพ่อแม่ผมมองไม่เห็นว่า นักดนตรีอ่ะเขาคิดว่าเต้นกินลำกิน
ใช่
มามันไม่มีอะไรดีหรอกกับชีวิตอะไรประมาณนี้ครับโชคดีที่ว่ามีนาผมคนนี้แหละที่แกจะพูดอยู่เสมอว่าวันนึงอ่ะดนตรีจะพานายไปถึงความฝันได้
ค่ะ สนับสนุนก็คือนา
ครับ นา นาสนับสนุนก็คือ
ค่ะ
ให้ยืมกีตาร์เล่นแล้วก็สอนคอร์ดต่างๆให้ผมเล่นเพลงเป็น
เพลงแรกคือเพลงอะไรคะจำได้ไหม
พี่โรงเย็นครับ
อะไรนะคะ
พี่โรงเย็น
โชว์ฮิตได้โชว์ฮิตหลายคนอาจจะสงสัยพี่โรงเย็นเป็นปรือแล้ว
หลงรักสาวสักคนหลงรักสาวสักคนเขาไม่สนใจเราเขาไม่สนใจเราชีวิตจำต้องเศร้า เพราะเราเป็นผีโรงเย็น ผีโรงเย็น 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 ผีโรงเย็น
เย้
<laughs> ขอบคุณครับ
นี่คือเพลงแรกเลยนะคะที่
เพลงแรกที่น้าสอน
ทีนาซ้อน
ครับ
พูดถึงเรื่องการแต่งตัวปกติก็จะเห็นพี่ส้นใส่เสื้อยืดกางเกงยีนโพกหัวทำไมต้องโพกหัวกันน่ะ
ครับ ครับ <laughs> เพราะว่าตอนที่ผมเข้า
<laughs> หัวล้านไหมอะ
ไม่ครับไม่
<laughs>
คือตอนแรกเนี่ยผม มาที่บริษัทเนี่ยผมไม่ได้โผหัวมาผมใส่ผมมีผมแต่ที่นี่เพราะว่าผม
ค่ะ อืม <laughs>
มาถ่ายเทสกรีนเขาก็ทำทรงโน้นทรงนี้แล้วก็ไปขายกับศิลปินที่มีมาแล้ว
ค่ะ อ๋อ
ครับพอขายกันที่นี่พี่ที่บริษัทก็เลยบอกว่า ใส่หมวกดีกว่าเพราะว่า
อืมไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครครับพอเห็นปั๊บเราออกไปเขาก็จำได้มันง่ายกว่าครับก็เลยใส่หมวกติดมาตลอดครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะก็เนี่ยแหละเห็นหมวกปุ๊บไม่ทันเห็นหน้ารู้เลยพี่ศล อำพันธ์อย่างเงี้ยเป็นเอกลักษณ์ต้องสร้างความต่างนะคุณผู้ชม
เวลาผมไปที่ไหนก็คือเขาจะจำง่ายครับเขาจะจำ
จำหมวกเลยจำโพกหัวเนี่ย
ใช่ครับจำง่าย
<laughs> ต้องถามว่าแรงบันดาลใจที่แบบอยากให้ที่พี่ศลเนี่ยอยากจะเดินบนเส้นทางดนตรีสายนี้คืออะไรคะ
ผมเล่นดนตรีทุกครั้งแล้วมีรอยยิ้มนะครับแล้วก็
ค่ะ
น้องๆที่ดูผมเล่นดนตรีเพื่อนๆพี่ๆท่านผู้ฟังที่ดูผมเล่นดนตรีแล้ว ผมเห็นรอยยิ้มของเขา ผมเห็นเสียงหัวเราะเวลาผมอยู่บนเวทีเขาสนุกเขาดีใจ ผมรู้สึกดีมาตลอดครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าชีวิตผมเนี่ยถ้าได้ทำอะไรดีๆให้กับสังคมบ้าง นะครับทำให้คนอื่นมีกำลังใจ
ค่ะ
ทำให้คนอื่นมีรอยยิ้มได้บอกสังคมว่าเนาะ เพลงที่แต่งมาเนี่ยลองฟังดูนะมันจะให้อะไรกับ จิตใจเราบ้างนะครับเราก็มีความสุขพอมีความสุขแล้วทีนี้เราก็จะติดมัน
ค่ะ อืม
พอเราเล่นเราก็จะมีความสุขทุกครั้งที่เราเล่นดนตรีเราก็จะรู้สึกว่า เราไปทำอย่างอื่นไม่ได้แล้ว
อืมนะคะโอ้โห
ครับเราต้องทำอย่างนี้แหละ
ใช่แล้วให้ความสุขกับคนฟังคนฟังก็มีความสุขเราเองก็มีความสุข
ทำ <laughs> เป็นนักดนตรีใช่ครับ ใช่ครับ
แต่แหมตอนนี้นะคะก็คุยกันมาสักระยะหนึ่งยังไม่แม็ดยังมีเลยแต่ว่ามีคำถามหนึ่งคำถามเด็ดจะไม่ถามไม่ได้นะคุณผู้ชมถามว่า
<laughs> หืมหืมตามว่าปื้อ
ถามว่าได้ข่าวว่าพี่ส้นน่ะทำผู้หญิงท้องแล้วไม่รับ
อืม <laughs> บ้าไม่มี
จริงไหม ไม่รู้ให้ไปคิดก้อนเนี่ยให้พี่สนทำใจแป๊บหนึ่งช่วงหน้าเดี๋ยวจะกลับมาให้คำตอบนะคะว่าจริงหรือเปล่าท้องฉันก็ไม่รับก็ไม่รับหรือเปล่าในช่วงหน้าตอนนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ
ถ้าเกิดผมทำก็ท้องจริงนะผมยอมรับตั้งแต่แรกนะครับผมไม่นั่นหรอก
อ้าว
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ไหมอย่างนี้เนอะ
<laughs>
ใช่ค่ะ
นี่ท้องกี่เดือนแล้วคะเนี่ย
ไม่มี แฟนผมก็ยังไม่มีเลย
2 เดือน
ไม่เจอผู้หญิงมา2 ปีแล้ว
พี่ อยากตรวจ DNA ไหมคะ
โอ้โห
เอาละค่ะ พี่ศล อำพันของเรางานเข้าแล้วล่ะคราวนี้ ตกลงจะทำผู้หญิงท้องจริงหรือไม่ แล้วจะแก้ตัวยังไง ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ ของรางวัลจากรายการน้องเนงน้องแกละประจำสัปดาห์นี้ก็คือ เสื้อยืดสวยๆจากยิ้มทีวีตัวนี้ล่ะค่ะ ใครอยากได้ง่ายๆค่ะ เพียงแค่ตอบคำถามให้ได้ว่าศล อำพันก่อนจะมาเป็นศิลปินดังสังกัดค่ายชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์เคยทำอาชีพอะไรมาก่อน ข้อกอเด็กจัดฉาก ข้อขอเด็กขายเรียงเบอร์ ข้อคอเด็กขายพวงมาลัย และข้องอเด็กปั๊ม ทราบคำตอบแล้วส่งมาได้ตามที่อยู่นี้เลยนะคะ ท่านแรกที่ตอบถูกรับไปเลย เสื้อยืดสวยๆจากยิ้มทีวี รีบๆส่งเข้ามากันเยอะๆนะคะ